ดริปกาแฟยามเช้ากันครับเริ่มต้นด้วยใบเอิ๊กอ๊ากนะครับ
สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับเช้านี้เราตื่นมาดริปกาแฟกันด้วยดริปpatagoniaดีกว่าครับเพราะว่าวันนี้เช้านี้ผมได้กาแฟ จาก มาเป็นแฟเวียงแหงของบ้านมณีพฤกษ์นะครับ น้องบุรหานคนหล่อของเราไปท่องเที่ยวแล้วก็ส่ง พัสดุมาให้เราทดลองชิมกันโอเคจริง ผมเคยทานหลายรอบแล้วจริงๆของกาแฟบ้านมณีพฤกษ์นี่เชื่อใจได้เลยว่ารสชาติดีแน่นอนอันนี้เป็น คั่วเข้มนะครับกาแฟเดอะมองของบ้านมณีพฤกษ์โอเคครับเดี๋ยวเรามาดริป ด้วยดริปpatagoniaกันดีกว่า โอเคครับผมต้มน้ำรอแล้วสักครู่
ดริปกาแฟยามเช้ากันครับเริ่มต้นด้วยใบเอิ๊กอ๊ากนะครับ เราก็ใส่ใบ เอิ๊กอ๊ากลงก่อน โอเค แล้วก็ กาแฟ บ้านมณีพฤกษ์ครับ โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับก็เป็นคั่วเข้มที่ผมว่าน่าจะเป็นกลางทูเข้มนะวันนี้เพราะว่าสีสันไม่ได้เข้มมากนะครับยังมีสีออกน้ำตาลน้ำตาลช็อกอยู่ โอเคครับ บดกาแฟกันสักครู่ โอเค เราได้กาแฟมาแล้วนะครับบดเรียบร้อยสวยงาม ก็ใส่ลงในกาเราได้เลย เรียบร้อยครับ โอเค เราไปดริปกาแฟกันครับโอเคหลังจากนั้นเราก็บรูมกาแฟกันนะครับ ให้กาแฟชุ่มฉ่ำทิ้งไว้สัก30วิครับโอเคผ่านไป30วินะครับเราก็มาน้ำหนึ่งกันได้ ค่อยๆหยอดนะครับ โอ้โห ครีมมาสวยงามครับ น้ำหนึ่งเรียบร้อยครับ
น้ำสุดท้ายกันนะครับ หอมกลุ่นครับ ค่อยๆวนนะครับ โอ้ครีมาสวยงามมากครับเช้านี้ กาแฟบ้านมณีพฤกษ์นี่ แจ่มจริงๆ
โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวรอกาแฟลงหมด แล้วเรามาทานกาแฟกัน หัวกลมชงกาแฟ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ ว่าเราจะชงกาแฟกันอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ เก๊กนะครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ กาแฟเช้าวันนี้นะครับ เป็นของเวียงแหงเชียงใหม่นะครับ กาแฟบ้านมณีพฤกษ์ ผมได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้ว เราใช้ดริปpatagonia ในการดริปด้วย หอมแน่นอนเลยกลิ่นแรก สดชื่นยามเช้า คือจริงๆอย่างที่ผมบอกอะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนผมเทกาแฟออกมาผมก็เห็นแล้วว่ามันดูสีมันยังไม่ได้เข้มจัดเป็นกาแฟ dark ถึงแม้จะบอกว่าเป็นกาแฟคั่วเข้มก็จริง แต่ว่าของบ้านมณีพฤกษ์เนี่ยมันจะเป็นกลางไปเข้มนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ดริปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือมันยังมีความเปรี้ยวบางๆไปปลายๆอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นกลางไปเข้มเนี่ยมันจะได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะมีข้อดีก็คือมันจะได้กลิ่นของ มันจะมีเหมือนกลิ่นคาราเมล กลิ่นช็อกช็อกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีความขม แต่สิ่งที่ได้มาของบ้านมณีพฤกษ์คือประทับใจแน่นอน เป็นกาแฟที่ผมว่าแตกต่างจากหลายๆ แบรนด์ที่กินมานะครับ แนะนำครับของกาแฟบ้านมณีพฤกษ์ไม่ว่าจะเป็นคั่วกลางคั่วอ่อนคั่วเข้มได้หมด สดชื่นยามเช้าอ้อขอบคุณน้องบุรหารด้วยที่ส่งกาแฟตัวนี้มาให้ดี โอเคครับ